ความรักนางเอกดัง เรื่องราวความรักนางเอกดังที่ได้ออกมายอมรับไม่โสดแล้ว รักหวานชื่น คบหนุ่มอายุมากกว่า 7 ปี ไร้ปัญหาอายุห่าง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับเรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องราวของนางเอกดังของช่อง 3 ต้องบอกเลยว่าล่าสุด เธอนั้นได้ออกมาอัปเดตถึงเรื่องหัวใจ พร้อมทั้งเรื่องงานสำหรับนางเอกสาวสวยคนนี้ ต้องบอกเลยว่าไม่มีใครไม่รู้จักเธอเป็นอย่างแน่นอน แยมมัทธิรา นางเอกมากฝีมือที่ต้องบอกเลยว่าผลงานของเธอนั้นมีมากมายสำหรับสาวแยม เธอนั้นเป็นนางเอกดังของช่อง 3 และล่าสุดเธอนั้นได้ออกมาเผยถึงเรื่องงาน ดีใจมากที่ได้กลับมาร่วมงานกับอาตู่นพพลในรอบ 7 ปี พร้อมบอกยังไม่ถึงขั้นราชินีนักบู๊ เชื่อว่าแฟนๆ คงจะไม่ติดภาพ เพราะเธอนั้นก็เพิ่งเล่นบู๊แค่ 2 เรื่อง เรียกได้ว่าเล่นละครบู๊แบบต่อเนื่องเลยค่ะ กับละครเรื่องใหม่ พยัคฆ์ร้ายซ่อนลาย สาวแยมบอกว่าเป็นความสนุกและท้าทายดี และสาวแยมยังเผยถึงเรื่องของหัวใจ ยอมรับควงแฟนหนุ่มไปเที่ยวนิวยอร์กมา ช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา ไปกับเพื่อนๆ แก๊งใหญ่มาก เพราะแยมไม่เคยไปก็ตื่นตา และตื้นใจมากๆ ก็มีไป LA และไปงานโคเชล่าด้วย และยังเผยอีกว่าคบกันมา 2 ปี ปีหน้าเข้าปีที่ 3 ตอนนี้โอเค ไม่ต้องปรับจูนอะไรมาก แต่ในอนาคตไม่รู้ แต่ตอนนี้แฮปปี้มากๆ ถามว่าจะสละโสดเมื่อไหร่ ตอนนี้ยังไม่เร็วๆนี้แน่นอน